ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่สิบสี่พฤศจิกายน อย่าไปทนคนแบบนี้ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาคลิปนี้นะครับเรามาย้ำดวงชะตา เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเปิดไพ่ขึ้นมาตกตำแหน่ง หนึ่งไม้เท้า การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นก็แปลว่าดวงนี้เป็นยังไงครับผมสามารถเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของคุณเองได้ คุณสามารถพลิกอย่างก้าวกระโดด จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมแต่ใครบางคนพยายามดึงท่านไว้ คุณมันเป็นคนไม่เก่ง คุณเป็นคนไม่มีเพื่อนคุณเป็นคนไม่มีแฟนคุณเป็นคนเป็นคนที่ไม่น่าคบคุณเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพพยายามยัดเยียดเขาเรียกว่าเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นแต่ถามว่าตำแหน่งดวงชะตาของท่านเป็นยังไงครับ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าแปลว่ามีดีไงครับเพราะฉะนั้นใครบางคนพยายามยัดเยียดสิ่งที่นั้นให้คุณเป็น เป็นมันมันไม่พูด มันไม่มีใครคบมันพูดมันเป็นคนโง่อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาใครบางคนเนี่ยเข้ามายัดเยียดแบบนี้เราไม่เอา นะครับผมคบไม่ได้คนในลักษณะนี้ ครับดวงชะตานกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาคุณมีข่าวดีเพราะฉะนั้นช่วงชะตาที่มีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นคนประเภทพวกนี้จะเข้ามาแทรก นะครับผมเสลอมาเลยต้องใช้คำนี้เสลอมาเลยเสลอแซงหน้ามาเลยนะ นะผมเข้ามาอย่างจัดหนักจัดเต็มเลยนะ นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆใครบางคนที่เข้ามาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่านะผมเวลาเราได้ดี ทำเขามาทุกครั้ง ทำงานอะไรหรอเป็นอะไรหรอ ทำอะไรอ่ะครับผมทำเสร็จหรอเอาทำอาชีพนี้หรอ กลับบ้านปุ๊บแช่งเลยครับเผาพริกเผาเกลือแช่งเลย คนประเภทพวกนี้ท่านยังจะทนอีกเหรอ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีอยู่ในดวงชะตาของคุณ แต่คุณจะอดทนอดกลั้นนานสักแค่ไหน ครับผมได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลปุ๊บมาปุ๊บเสลอมาเลยครับผมมาแล้ว ครับผมมายัดเยียดความชั่วร้ายความจังไรความอัปมงคลขอตบปากก่อน อัปมงคลสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายมายัดเยียดให้กับเรา ครับผมคนอย่างเองมันไม่มีความประสงค์สำเร็จหรอกเดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็เจ๊งเจ๊งแน่เจ๊งแน่ โอ้คอยแช่ง เดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็เจ๊งโอ้ทำเป็นรับรู้ความคิดเห็น เนาะน่าสงสารทำยังไงดีเนาะช่วยสนับสนุนดีไหม ผมคนแบบนี้อาจจะเข้ามาในชะตาชีวิตของคุณ แล้วผมเปิดไพ่ขึ้นมาสี่ใบดูดวงชะตาดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องตกตำแหน่งปกปิดซ่อนเร้นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมปกปิดให้เต็มเปี่ยมก็คือปิดวาจานี่แหละอย่าไปบอกเขา จะทำอาชีพอะไรทำการงานที่ไหนรายได้เท่าไหร่เป็นยังไงมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไหมเขาเรียกว่าเอาเรื่องดีๆเนี่ยนะผม อย่าไปเล่าให้เขาฟัง แล้วเรื่องร้ายๆในครอบครัวก็อย่าไปเล่าให้เขาฟังคือเอาง่ายๆเลิกคบ <laughs> คนพวกประเภทพวกนี้อย่าไปคบมันนะผมมันจะฟังเรื่องความชีช้ำกระหล่ำปีของท่าน มันจะความมันจะฟังเรื่องแต่สิ่งชั่วร้ายสิ่งดีๆมันจะยัดเยียดจะหาโอกาสจังหวะ ยัดเยียดให้ท่านแตกแยกให้ครอบครัวนั้นพังพินาศเพราะฉะนั้นคนประเภทพวกนี้ต้องหลบหลีกซ่อนเร้น ดวงชะตาของท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะบอกอดทนอดกลั้นมานานเพราะคนประเภทพวกนี้กำลังจะเข้ามาต่อให้ท่านแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเปลี่ยนที่ตัวเขา สงสารเขาอยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงให้เขาแต่บอกได้เลยว่าหนึ่งดาบการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ส่งผล นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ส่งผล นะผมเปลี่ยนเปลี่ยนเขาอะเปลี่ยนเราเองดีกว่า นะเปลี่ยนนิสัยเราเองเนี่ยเลิกคบมันดีกว่าจบ นะผมด้วยตกตำแหน่งดมูลมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจงไปหาคนที่ คนที่เขารักคุณ นะครับผมคนแบบนี้ไม่รัก ครับผมคนอย่างนี้ไม่รักมันไม่รักเราหรอก ครับผมต่อให้ท่านไปฝืนไปยื้อมันมันไม่รักท่านหรอก ไม่ต้องไปยื้อครับผม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านมีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกลับด้าน มีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเราหมอซันย้ำก่อนนะหมอซันไม่ดูไพ่กลับหัวนะ ไพ่ตรงหมดไม่ดูไพ่กลับหัวพลิกไปพลิกมาไม่ดู ผมดูแบบเป็นไพ่อะเปิดขึ้นมาไพ่แบบไหนตีความแบบนั้น นะผมมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเจ็บแต่พูดไม่ได้ มันจุกอยู่ในคอถ้าพูดปุ๊บมันจะด่าเรา นะผมไอ้คนประเภทพวกนี้มันจะด่ามันจะยัดเยียด ความเป็นคนไม่ดีให้กับคุณคุณมันเป็นคนไม่ดีคุณเป็นคนอกตัญญูคุณเป็นคนยอดแย่คุณเป็นคนชั้นเยี่ยมชั้นแย่ ชั้นเยี่ยมแย่ไงนะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เรื่องราวเก่าๆกำลังจะหมุนเวียนไป นะผมวงล้อแห่งวัฏจักรนะความชั่วร้ายของตัวเขาเนี่ยยัดเยียดให้กับเราเรามันคือมารเราคือปีศาจเราคือคนร้าย เขาจะยัดเยียดให้กับคุณวงล้อแห่งวัฏจักรหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเรื่องร้ายๆเรื่องเรื่องสิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรกำลังจะเข้ามาเอาปากก่อน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบสิ่งต่างๆกำลังจะกลับมากำลังจะพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่แต่ตัวท่านตกตำแหน่งที่ดีนะ The Lover ตกตำแหน่งในดวงชะตาแปลว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแก้วแหวนเงินทองเป็นที่รักของเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นที่รักของผู้คนเยอะแยะมากมายแต่ต้องเป็นเพื่อนฝูงในกลุ่มของท่านไม่ใช่กลุ่มของเขา นะครับผมท่านต้องแตกแยกออกมาเพราะว่าทุกคนจะศีลเท่ากันแล้วมันจะลุมท่าน นับลุมความชีช้ำของท่านแล้วมันจะเหยียบท่านจากเป็นคนไม่ดีไอ้จากเป็นคนดีก็จะยัดเยียดว่าคุณมันเป็นคนเลว ครับใครโดนแบบนี้คอมเมนต์หมอบอกหมอซันด้วย นะครับผมถ้าใช่ หมอซันแม่นแล้ว <laughs> อาจารย์แม่นมากอ่ะอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงอาจารย์ไม่แม่นผมไม่เจอ อ่ะไม่เจอไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันแต่ว่าถ้าเชื่อตามไพ่หมอซันอาจจะมีคนแบบนี้เข้ามา ความยัดเยียดนะผม ยัดเยียดนะผมมันเป็นคนในลักษณะมันมีปมอ่ะเอาง่ายๆคุณจะเจอคนมีปมอ่ะมีปมตอนเด็กพ่อแม่ไม่รักประมาณนี้ พ่อแม่ไม่รักหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะนะผมเรียกร้องความสนใจก็ได้นะฉันเป็นคนดีที่สุด ฉันเป็นคนเลิศหรู ฉันเป็นคนไฮโซ ฉันเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษฉันก็เก่ง ภาษาไทยฉันก็ยอดเยี่ยมพูดจาชัดเจนชัด ถ้อยชัดคำเป็นคนมีสง่าราศีแล้วส่วนพวกแก เป็นไอ้พวกพวกชั้นต่ำ พวกยอดแย่พวกไม่มีใครคบ ว้ายเก่งจังเลยนะ แล้วผม The Lover ตกตำแหน่งในดวงชะตาเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณอย่าเข้าใจผิดพวกนี้มันจะยัดเยียดความต้อยต่ำให้กับคุณ The Lover แปลว่าเป็นที่รักของเทพเทวดาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้กับคนประเภทพวกนี้ ความจังไรของเขาจะยัดเยียดให้กับท่านขออนุญาตใช้คำนี้ แล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเปิดไพ่ไล่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Temperance ท่านจะเกิดผล ภายในจิตใจ ภาวะจิตใจในดวงชะตาสำคัญมากเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สิ่งเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์จะมาเกิดที่จิตใจ The Temperance จะเกิดความเข้าใจเกิดความคล่องตัวภายในจิตใจในตัวท่านและท่านจะได้อย่างรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างและก็จะเมื่อถึงเวลา ครับผมวัยกลางคนแล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคน ครับผมเพราะว่าแต่ละคนเกิดปีนักษัตริย์ไม่เหมือนกัน วงล้อแห่งวัฏจักรเกิดราศีนี้ก็จริงแต่ว่ามันหมุนเวียนแต่ละปีไม่เหมือนกันปีนี้ปีชงปีนี้จับนี้อัวจีขวย หมุนเวียนจับนี้กว่าจะดีโอ้โหตายพอดีอาจารย์เอ้ยอาจารย์สอนสอนหมอซันว่าจับนี้โอจีขวยอาจารย์แล้วเมื่อไหร่จะครบจับนี้ ก็เองก็แก่พอดี จับนี่กว่าจะเปลี่ยนทีโอถ้าปีนี้ซวยนี่ซวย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 เขาเราชงกันระนาว แล้วเราจะทำยังไงให้ดวงดีหมอซันก็จะบอกว่าวิธีทำให้ดวงดีก็คือนั่งกรรมฐาน นะผมกรรมฐานนี่แหละสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะ นะผมสวดไปยังสวดไปยังไงสวดวันละเล็กวันละน้อยอย่างมันก็รวมตัวเองครับสวดวันละเล็กวันละน้อยพอเรามีสติเราก็จะสามารถแก้ไขกรรมที่ใครบางคนเข้ามาแบบนี้พอเรารู้ปุ๊บเฮ้ยไม่เอานะผมพอคนที่ปฏิบัติธรรมเรื่อยๆพอเห็นเห็นคนแบบนี้เข้ามาก็จะตัดขาดทันทีไม่เอา ผมไม่อยากได้ไม่เอาทุกข์แค่จะเจอหน้าก็ทุกข์แล้ว รู้ว่ามันจะพูดอะไรรู้มันจะด่าอะไร เจอหน้าก็ทุกข์แล้วแล้วมีแต่เรื่องทุกข์เอาง่ายๆเจอประเภทพวกนี้มันจะมีแต่เรื่องทุกข์มันไม่มีเรื่องสุขอ่ะว่าเธอไปกินข้าวกับฉันไหมเธอไปกินขนมไหมมันไม่มีเรื่องสุขเข้ามาแน่ครับผมมันเอาแต่เรื่องทุกข์มาให้เรานะพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายคุณไสยมนต์ดำมันมีแต่เรื่องพวกนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านก็ต้องเอาแต่ด้านบวกไงคนพวกนี้ไม่เอาฉันไม่เอา ไม่เอาฉันไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้มันน่ากลัว ไม่เอา ครับผมเพราะฉะนั้นรื่นเริงสุขสันต์หันษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านนะครับจะมีความรักมีความยินดีปรีดาเกิดขึ้นกับคนที่รู้ใจจริงๆครับผมและเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา ในดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นควรคุณควรรักตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมรักตัวเองทำยังไงก็ไม่คบกับคนที่ยัดเยียดความชั่วร้าย ยัดเยียดสิ่งไม่ดีนะครับผมถ้าคุณอยู่กับเขาแล้วรู้สึกเฟลรู้สึกนอยตัดขาดเลยครับคนแบบนี้ไม่เอา มันเป็นพลังลบมันเผลอๆถ้าจะไปเรื่องราวลึกลับหมอซันก็จะตีความเลยมันมีองค์มันมีผี <laughs> องค์ผีนะไม่ใช่องค์เทพองค์ผีมันมีองค์ผีถ้าไปเรื่องราวลึกลับนะแต่เราไม่ไปเรื่องราวลึกลับมันคือคนที่จะทำให้คุณดาวคนพลังลบนั่นเอง นะผมถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ทั่วไปก็บอกพลังลบคนนี้คบไม่ได้ คบแล้วมีแต่ไป นรกไปคุก <laughs> นะผมเราไม่ไปเราไม่เอามีแต่พลังลบนะผมอยู่แล้วไม่มีความสุขเลย นะอยู่แล้วมีแต่เรื่องเครียดไม่เอาไม่คบอ่ะนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงนี้ไปด้านบวกบ้างดีกว่าจะมีโชคลาภหรือเปล่าเอาเปิดไพ่ขึ้นมาสี่ใบ จะมีโชคลาภขึ้นอยู่ทำตามแบบแผนจัสติกกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกแปลว่าดวงนี้มีโชคลาภแต่ต้องทำตามกฎนะถ้าคุณเข้าไปสถานที่มงคลไปขอโชคลาภอย่างเช่นไปไหว้กุมารทองน้องสมบัตินะผมคุณก็ได้โชคลาภมานะผมก็ไปทำตามทำตามกฎไปสถานที่ที่จะได้โชคลาภคุณก็จะได้แต่ถ้าคุณไปอัปมงคล นะไปเที่ยวไปทำสิ่งอัปมงคลไปสิ่งที่ไม่ค่อยดีอ่ะ กาเมสุมิจฉาก็จะได้ไม่ได้โชคลาภก็ไปสถานที่อัปมงคลเจอโชคลาภก็จะปิด ครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกไปสถานที่ที่จะได้โชคลาภและเกี่ยวพันเกี่ยวกับเด็กน้อยหมอซันตีความเป็นกุมารทองเพราะว่าตกตำแหน่งไพ่เพศ กุมารทองนำพาซึ่งโชคลาภกุมารโลมะมะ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 เรียกกุมารมานะผมเพราะฉะนั้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านำพาตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกคุณนำพาเข้าไป และโชคลาภก็จะเข้ามาอย่าบอกว่าตัวเองไม่มีโชคลาภอย่าดูถูกตัวเอง ครับถ้าคุณดูถูกตัวเองตัวใครตัวมันครับ ครับหมอซันไม่แนะนำนะเพราะว่าหมอซันดูดวงเน้นพลังบวก ครับ เอฟ ซี หมอซันหมอซันต้องดูแลดวงเขานะครับท่านหมอซันต้องดูแลดวงท่านนะดูแลยังไงท่านก็หมอซันก็ต้องเน้นพลังบวกให้กับท่านให้ท่านมีพลังฮึกเหิม ให้ให้ท่านเฮงให้ท่านรวยไม่ใช่ให้ท่านดูดวงเสร็จปุ๊บท่านรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ไหวแล้วแต่ผมไม่เอาอย่างนั้นมันมันเขาเรียกพลังลบผมเราให้ท่านดูแล้วรู้สึกเฮ้ยฮึกเหิมแล้วก็มีโชคมีลาภและให้เฮงด้วยนะผมไม่เอาพลังลบให้กับท่านเด็ดขาด นะผมหมอซันต้องแช่งด้วยนะแช่งลูกดวงแช่งให้ท่านรวยแช่งให้ท่านเฮงแช่งให้ท่านปังแช่งให้ท่านประสบความสำเร็จแช่งลูกค้าตัวเองอะนะผมนะคนดูดูคลิปหมอซันก็ถือว่าเป็นลูกค้าหมอซันนะแช่งให้ท่านรวยเพราะอะไรรวยเสร็จปุ๊บท่านจะได้มากดไลค์มีกำลังใจไง มากดไลค์ให้หมอซันแล้วถ้าไม่มีกำลังใจใครจะมากดไลค์เขาก็ไม่ดูไม่มีเอาไม่เอาแล้วดูช่องนี้ไม่มีกำลังใจเลย ผมเพราะฉะนั้นหมอซันก็เน้นให้กำลังใจนะแล้วได้กดไลค์รัวๆให้หมอซันไง รวยรวยรวยอาจารย์เนี่ยให้ไลค์ให้ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวให้อาจารย์ <laughs> กดให้อาจารย์ ครับผมเออมันเป็นอาชีพของอาจารย์เหมือนกันใช่ไหมครับผมครับผมเพราะฉะนั้นท่านฟังท่านหมอซันก็เน้นพลังบวกให้กับท่านเพราะว่าท่านจะมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาท่านจะรวยอ่ะท่านเชื่อไหมอ่ะ ท่านจะรวยอ่ะรวยเลยรวยอ่ะครับผมเพราะฉะนั้นไปขอเด็กน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา หรือซื้อลอตเตอรี่กับเด็กน้อยก็ได้นะคนอายุน้อยๆแต่หมดเด็กน้อยมันเขาไม่ให้ขาย <laughs> ขายไม่ได้ไม่ถึงอายุนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีนะครับผม รับซื้อกับเดี๋ยวนี้คนอายุสามสิบก็ยังถือว่าอายุน้อยอยู่นะ นี่อันนี้สามสิบต้นเอง ครับผมถือว่าอายุน้อยซื้อกับคนนี้แหละ ใช่ไหมสามสิบยังน้อยอยู่บางคนบอกวัยรุ่นมาบอกอาจารย์ผมแก่แล้วอายุเท่าไหร่ สามสิบเอ็ด แก่ตรงไหนอันนี้เป็นยังไม่ถึงวัยเริ่มต้นเลยนะถ้าจะเป็นเป็นเป็นตำราจีนนะโง่จับ ห้าสิบเป็นเป็นวัยเริ่มต้น แล้วตำราจีนเขาเริ่มต้นที่ห้าสิบ บอกอะไรอาจารย์ตำราลายมือหกสิบห้าไหมเหรอ หกสิบห้าเลยอายุไข <laughs> เริ่มต้นที่ห้าสิบตำราจีน เพราะฉะนั้นยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นโนเกียเป็นเด็กน้อย ผมสามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นท่านซื้อกับสามเอ็ดสามห้าเนี่ยเด็กน้อย ครับผมยังผ่านโลกไม่พอ <laughs> โลกนี้มันโหดร้าย นะครับผมโลกนี้มันโหดร้ายนะครับถ้าท่านอายุเยอะมากๆท่านจะผ่านโลกมาเยอะโลกนี้มันโหดร้าย จิตใจคนมันน่ากลัวเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยพลังบวกครับผมคนไหนดีเราต้องเกาะเขาให้มากที่สุด ครับผมสุดท้ายจะไม่เหลือใครเลยนะไม่เหลือคนดีอ่ะเหลือแต่คนเลวอ่ะ ครับรอบตัวเราจะมีแต่คนเลวอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดึงคนดีไว้ครับผมคนดีนะครับผมเขารักตัวเอง ครับผมเราว่าเขาเราไล่เขาเขาไปหมดนะบอกไว้ก่อนนะ แล้วเขาไปหมดนะคนดีเขารักตัวเองเขาไปหมดครับแต่ทีนี้คนไม่ดีมันมันไม่รักตัวเองมันก็ มันขอดึงเกาะทีนี้จะได้รู้แต่ผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอให้ท่านรวยครับ ขอให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ